ตัวโกงเขาปิดรับสมัครแล้วครับพี่อ๋อ
เอาเหรอเอาตัวประกอบครับ
ตัวประกอบอยู่ข้างเวทีครับ
ไปยกลำโพงได้พี่
ครับคอนวอยเหรอ
คอนวอย
ได้ทุกอย่างครับขอให้อยู่ใกล้ๆคนหล่อ
พอดีแวะไปสักการะพระธาตุพนมมาครับก็เลยได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะ
พอดีก็ผมอยู่ที่วัดเวฬุวันเนาะเราที่วัดเวฬุวันกำลังถวาย พระป่าอยู่ก็ได้ยินบอกว่า FC ก็บอกว่ามาอยู่ที่บ้านแล้วมีนะหมอลำมาที่บ้าน แต่ด้วยระยะทางมันไกลแล้วก็พยายามจะรีบมาแต่ว่ามันมาไม่ทันเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้มีงานอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับ น้องๆนะครับทีม อะไรนะครับบอกอีกทีนะครับ
ศิลปินภูไทย
คนแรกนั่นชื่อ
บ้านภูไทยใช่ไหม
ศิลปินภูไทย
ศิลปินภูไทยนะครับ
ของคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับอยู่ที่อำเภออะไรนะ
แวะมาให้
อำเภอคำม่วงครับใกล้ๆครับ
ให้ FC ของ
คำม่วงกาฬสินธุ์
ครับ พี่น้องเอ๋ย เห็นว่าพักหมเหียนกลางทางอย่าสู่ฟ้าวเหยียบย้ำ บาดมันปงหยอดขาวบาดมันเท้าหยอดดัวยั่งสิได้กายเกิน เมื่อมั่งมีหมู่มิตรมุ่งหมายมอง เมื่อมัวหมองหมู่มิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อมั่งมีหมู่มิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดมวยแม้หมูหมาไม่มามองสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ผมจะนำเสนอคลิปของคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์จากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เขาได้มาออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการจะดำเนินคดีข้อหาบุกรุก ป่าสงวนแห่งชาติของลุงพลแล้วก็กล่าวถึงคดีน้องชมพู่แล้วกล่าวถึงแชทหลุดของใครบางคน แล้วก็กล่าวถึงทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดที่จะเข้ามา รับทำคดีน้องชมพู่ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ขอไปทำคดีอื่นก่อนเพราะว่ายังมีคดีอื่นเยอะที่จะทำเพื่อชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บายบายก่อนเมื่อไรที่มีการออกหมายจับแล้วจะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าคุณอัจฉริยะนี่ขอพักผ่อนก่อนไม่ต้องมาหาข้อมูลแล้วยังไงยังไงก็รอข้อมูลจากตำรวจก่อนเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ ยากพอสมควรว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ได้กล่าวถึงเรื่องคุณทนายตั้มจะมาทำก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไรเพราะต่างคนต่างก็สู้กันในคดีมาแล้วแล้วก็ยังไม่มีใครแพ้แก่ใคร ยังไม่มีใครชนะใครนะครับก็กล่าวถึงโดยสรุปรวมไว้อย่างนี้ แล้วก็คงจะไม่เกินเดือน กุมภาพันธ์วันตรุษจีนวันวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้น่าจะมีการออกหมายจับได้เราก็มาดูว่าคำพยากรณ์ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะว่าไว้อย่างไง แต่ยังไงสิ่งที่ผมขอร้องก็คือว่าเรื่องการ สร้างพญานาคแล้วก็เรื่องไม้ขอนเดียวจะเอาเขาเข้าคุกเข้าตารางแล้วก็เรื่องการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย หลายอำเภอในจังหวัดเลยหลายอำเภอในทุกจังหวัดล้วนแต่ชาวบ้านอยู่ในป่าแล้วก็ถูกป่าประกาศทับที่ชาวบ้านก็มี อย่างเช่นอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยคดีเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ถ้าจะเอากฎหมายมาจับชาวบ้านก็จับที่ว่าการอำเภอหลายอำเภอนะครับก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนชุมชนเขาอยู่เขาไม่ใช่นักกฎหมาย เขาไม่ใช่ทนายความเราก็ใช้หลักความเมตตากรุณาต่อกันเอาไว้นะครับ คือจังบอกว่าเห็นว่าพระคมเหียนกลางทางยสุฟ้าเหยียบยำบัดมันปรุงยอดขาวบัดบรรเทายอดด่วนยังสิได้ไกลเกินนั่นก็หมายความว่าประชาชนอดอยากตาดำๆชาวไร่ชาวนาเขาไม่มีโอกาสไม่มีเวลาหรอกเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำไปเรื่อยๆเปื่อยๆของเขา เพื่อส่วนตัวบ้างเพื่อส่วนรวมบ้างก็อย่าได้ไปว่ากันเลยแม้แต่วัดป่าหลายวัดก็ยังอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าสังคมไทยอยู่กันเช่นนี้มาจริงๆนะครับยังไงก็ขอร้องจริงๆว่าอย่าได้เอาไปเปรียบเทียบกับคดีที่นายทุนบุกรุกป่าหลายที่เป็นร้อยไร่พันไร่นะครับอันนี้เขายังไงเขาก็ทำแลนด์มาร์คเพื่อส่วนรวมนะครับเราเป็นผู้มีรู้กฎหมาย ก็อย่าได้เอาช่องทางของกฎหมายไป ทำร้ายทำลายคนที่ไม่รู้กฎหมายมากยังไงเขาก็ไม่มีทางต่อสู้หรอก ถ้าจะให้เขาขึ้นมาต่อสู้กับคุณอัจฉริยะในลุงพลไม่มีทางแน่นอนถ้าไม่มีคนช่วยเขานะครับ เขาเรียกว่า ภาษาอีสานเพิ่นว่า ขั้นผู้ใดอยากทุกข์อยากยากอยากลำบากให้ไปเอาเมียสองขั้นผู้ใดอยากจองหองให้ไปเรียนกฎหมายมันจะจริงหรือเปล่าว่าคนเรียนกฎหมายจะเป็นคนจองหองเหมือนกับคนที่อีสานเขาว่ากันนะครับต่อไปก็เชิญฟังคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้กล่าวไว้นะครับเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ก็สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ เช้านี้อากาศสบายๆนะครับ เป็นวันศุกร์ หรรษานะครับวันนี้เป็นวันศุกร์หรรษา ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือปตส.นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปที่กรมป่าไม้ด้วยซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ก็ไปพบกับ ตัวแทนท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ สิ่งที่วันนี้จะทำก็คือเรื่องของ การไป กล่าวโทษ ดำเนินคดีอาญากับ คนที่ บุกรุกป่าสงวนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ จะมีไลฟ์สดวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งคือทุ่มครึ่ง นะ เกี่ยวกับ การหลอกลวงประชาชนเรื่องเครื่องรางของขลังนะ ถ้ารอด นะถ้ารอดได้พญานาคแล้วมันเฮงมันปังมันรวยเนี่ย นะครับ แล้วก็ ทำให้รวยได้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศไม่ต้องทำงานแล้วครับ ไปรอดพญานาคอย่างเดียวก็รวยแล้วนะไม่ต้องทำงานหากินแล้วนะครับ ถ้าลองคุณไม่ทำงานเนี่ยนะอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย แล้วคุณไปรอด พญานาคแล้วเนี่ย ผมถามว่าคุณจะรวยไหมคุณจะมีเงินไหม คุณคิดดูสิครับว่า จาก ต้นตะเคียนเนี่ยนะ เจ้าแม่ต้นตะเคียนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่ตอไม้ก็ยังทำกันเลย คุณต้องมองเรื่องผลประโยชน์นะครับ อย่าไปมองเรื่องของ ตัวบุคคล นะ ผลประโยชน์เนี่ยของกระบวนการเครื่องรางของขลังเนี่ย เราจับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยนะ ในหินเนี่ย ที่บอกว่ามาเป็นไข่พญานาคเนี่ย เราก็เคยจับแล้วก็เอาไปตรวจที่กรมทรัพยากรธรณี มาแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าเป็นของเก๊ทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีของจริง ไหนละพญานาคอยู่ไหนไข่พญานาคอยู่ไหนสุดท้ายก็เป็นเรื่องลวงโลก นะครับ ขายมาลูกหนึ่ง เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไอ้เหล็กไหลเนี่ย นะที่บอกว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเนี่ย อาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เอามา คุณเอาปืนมาเลยกระบอกหนึ่ง ถ้าคุณถือเหล็กไหลแล้วคุณบอกว่ายิงไม่ออกเนี่ย ผมจ่ายให้เลย300,000จ่ายเงินสดให้เลย300,000เนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พลเนี่ยมา ที่บอกว่า มีเหล็กไหลแล้วยิงไม่เข้านี่มา เอาไหมลองเลยไหม ถ้าคุณเอาปืนคุณเองอะนะยิง ถ้าบอกยิงไม่เข้าเนี่ยนะ ผมให้300,000แต่ถ้ายิงตายตัวเองเนี่ยผมไม่รับผิดชอบเอามา มันไม่ใช่มันต้องมีสติ อย่าให้เขาหลอกเราได้ นะครับอย่าให้เขาหลอกเราได้ พระเนี่ย นะครับถ้าอยู่กับพุทธวานิชเนี่ยมันก็เจ๊งหมดแล้ว พระต้องให้ศีล แล้วก็ต้องมีคุณธรรม นะครับมันต้องมีศีลและมีคุณธรรม ไม่ใช่ว่ามางมงายกับเรื่องเหล็กไหลงมงายกับเรื่องพญานาค นะเอาลูกแก้วมาใส่ลิ้นพญานาคแล้วบอกว่า จะทำให้พูดไหลลื่นมันไม่ใช่หรอก มันอยู่ที่ตัวคุณเอง ตัวคุณเองมีความมั่นใจขนาดไหนตัวคุณเองมีบุคลิกภาพแบบไหนตัวคุณเองเนี่ย นะ ค้าขายแบบไหน ให้คุณลิ้นดีขนาดไหนนะลิ้นดีพูดดีขนาดไหนอ่ะ ถ้าของคุณไม่ดีคุณก็ขายไม่ได้ นะครับ นะ บางทีต้องออกจากกะลาบ้างนะครับบางคน นะครับ ออกไปทำคดีเด็กก่อน นะ เพราะผมบอกแล้วว่า หมายจับนะเทวดากับนางฟ้าเนี่ย ยังไม่ออกหรอก จะไปออกนู่นน่ะประมาณ วาเลนไทน์หรือตรุษจีนนะ อันนี้เรียนให้ทราบเลยว่า ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะ ใครจะมาเป็นทนายก็สิทธิ์ของเขา นะ เขาก็ไม่ได้เก่งกาจมีฝีมืออะไรอยู่แล้วในวงการรู้ๆกันอยู่เพราะปะมือกับเรามาเป็นไม่รู้กี่สิบคดีนะครับ ต่างคนต่างยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อกัน ผมก็ยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อทนายคนนี้ นะเขาก็ยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำต่อผมเหมือนกันเพราะว่าอยู่ระหว่างอัยการนะ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่เคยกังวลเลยเรื่องที่จะมี10ทนายที่ไหนมาก็แล้วแต่ แต่ถ้าแชทที่อยู่ในมือผมหลุดไปเนี่ย มือลั่นหลุดไปเนี่ย รับรองบรรลัย ไอ้คนที่คิดรวมหัวกันเนี่ย จะยืมมือไอ้หนึ่งเนี่ยเพื่อไปเอาเงินไอ้สองเนี่ยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดผิดพลาดมาก็ให้ไอ้หนึ่งเนี่ยรับผิดชอบ ตัวเองลอยตัว ได้ล้างแค้นผมด้วย นะ ได้หลอกเอาตังค์คนอื่นด้วย มันช่าง จัญไรจริงๆรวมทั้งสื่อมวลชนช่องหนึ่ง ก็คิดว่าจะได้เรตติ้งต่อจะได้ซีรีส์ต่อ เราคงไม่ไปเดินเกมตามเขานะครับ เพราะเรามีภารกิจเพื่อชาติหลายอย่างที่เราต้องทำ นะครับ แล้วก็ คดีบุกรุกป่านะโดยใช้มาตรฐานเดียวกันกับคุณปรินา กับ ทุกๆคนที่ ตรงไปตรงมาโดยไม่มี อคติแต่อย่างใดนะครับ ในหมู่บ้านกกอกเนี่ย เป็นที่ดินของป่าสงวนทั้งสิ้น ทุกคนไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ แต่ เขามีกฎหมายอยู่2ข้อ คือเข้ามาอยู่ก่อนปี 41 นะครับ กับอยู่ในคสช.นะครับ ของรัฐบาล ทีนี้เนี่ย จากการสำรวจเนี่ยพื้นที่ของบ้านกกอกเนี่ย นะครับ พบว่าพิกัดต่างๆที่ ชาวบ้านอยู่เดิมเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่บ้านที่สร้างพญานาคเนี่ย เป็นการซื้อที่ดินมาล่าสุดนะครับ ไม่ใช่เป็นที่ดินอยู่ดั้งเดิม จึงถือว่าเป็นการเปลี่ยนมือ ที่ดินป่าสงวนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ การขายเปลี่ยนมือถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย 2. การเปลี่ยนมือเนี่ย และวัตถุประสงค์มันเปลี่ยนไปนะครับ การมาสร้างพญานาคเนี่ยเพื่อเชิงพาณิชย์ เชิงความก็เรียกอะไร ต้องการ นะต้องการผลประโยชน์แอบแฝง เรื่องเงินบริจาค อันนี้ก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย 3. ต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้ก่อน เมื่อไม่มีอนุญาตจากกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ไม่มีวิศวกร ควบคุมงานไม่มีวิศวกรที่ออกแบบ อันนี้ถือว่าเป็นการบุกรุกป่า นะครับตามพรบป่าไม้ ตามพรบป่าสงวน นะครับพ.ศ. 2507 มาตรา 14 ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี ไม่ว่าจะเป็น ผู้ว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับ หรือจะเป็นอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุก ป่าสงวนในการสร้างพญานาค โดนทุกคน นะครับผมบอกให้เลยว่าโดนทุกคน ผู้รับเหมาที่มาทำพญานาคก็โดนด้วย ผู้ว่าจ้างก็โดนด้วย คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพญานาคในการบุกรุกที่ป่าสงวนเนี่ย นะครับ โดนทุกคน จะ5 คน 10 คนโดนหมด และทุกคนเนี่ย ก็ไปต่อสู้คดีเอาละกันคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย โทษหนักทั้งนั้นแหละครับ นะครับบอกให้เลยว่า ยังไม่เคยมีใครรอดจากการ บุกรุกป่าสงวนเลย น้อยคนมากที่จะรอด และตรงนี้มันเห็นชัดนะครับมีการถมดินใหม่ มีการถมลำราง มีการสิ่งปลูกสร้าง โดยไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เดิม แล้วก็ ไม่ได้อยู่มาก่อนปี 41 นะครับ คุณอย่าคิดทำอะไรในป่าสงวนไม่ใช่ง่ายๆนะ ผมเป็นวิศวกรโยธา เรามีทีมงานที่เราแม่นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ กับบุคคลที่ฝ่าฝืนกฎหมาย เราทำเท่าเทียมกันนะครับ ผมร้องตรวจสอบ ไม่ใช่ตรวจสอบป่าเฉพาะป่าแค่แห่งเดียวผมร้องตรวจสอบป่าตั้งหลายแห่ง ในจังหวัดนครราชสีมาเราก็ร้องจังหวัดราชบุรีเราก็ร้องนะครับ นี่เราก็ต้องมาร้องที่สถานที่สร้างพญานาคนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้เข้าใจด้วยว่า ไม่ได้ว่าเป็นอคติหรือมาล้างแค้น แต่อย่างใดเรื่องคดีมันขี้หมาอยู่แล้ว คดีหมิ่นประมาทนะ ผมเชื่อไม่มีทางเอาชนะผมได้หรอก คดีหมิ่นประมาทนะ แค่พูดว่า นะเป็นหนี้ธกสเนี่ย เอามาฟ้องผมเป็นตุเป็นตะเนี่ย มันไร้สาระคดีหมิ่นประมาท ลองเจอคดีบุกรุกป่าแล้วเดี๋ยวก็ดูดิ นะโดนคดีบุกรุกป่าสงวนนะ เหนื่อยแน่นอน นะครับ มีเวลาแล้วก็คุยไปเดี๋ยวว่าถึงปตส ก็ยุติไปผมก็อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ นะ เราทำงานไม่ได้มีหยุดนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้หยุดทำงาน วันเสาร์อาทิตย์เราก็ทำนะครับแต่ว่า เราไม่ได้ ไลฟ์สดให้ดูนะครับ งานเรามีเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเจอพี่วิระสมความคิดเลย ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ได้คุยกัน นะครับ ก็ บอกพี่เขาว่าเดี๋ยวรอให้ อัยการ นะ สั่งฟ้องคุณปรินาก่อน นะก็เชื่อว่า ดึงได้นะครับแต่ดึงได้อีกไม่นานนะ อย่างน้อยก็ต้องปลายปีหน้า หรือปลายปีนี้ยังไงก็ต้องขึ้นศาล นะครับ ยังไงคดีพวกนี้มันมีเทคนิคเยอะ เทคนิคในการที่ขอความเป็นธรรมอัยการเทคนิคอะไรต่างๆ มันมีเยอะนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าระบบคดีความเดี๋ยวนี้ ทนายความก็ใช้ลูกเล่น ในการขอความเป็นธรรมนะเหมือนอย่างคดีที่ผมจับ ทนายคนดังเนี่ย ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างอัยการซึ่งขอความเป็นธรรมไปเยอะแยะมากมายให้สอบคนนั้นให้สอบคนนี้ นะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาใช้สิทธิ์ผมก็ไม่เคยไปก้าวล่วง ในการ นะครับใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหา ถึงเวลาขึ้นศาลนะครับ ขึ้นศาลก็เดี๋ยวไปว่ากัน เราก็มีทนายความเป็นโจทก์ร่วม นะเพราะมันรู้ทางกันหมดแล้วตอนนี้ นะทนายคนดังเนี่ย ทำสู้กันมาจนรู้ทางกันหมดแล้ว รู้ว่าเขาคิดยังไงรู้ว่าเขาเดินยังไง รู้ว่าเขาจะต้องไปทำอะไร นะ มันรู้ทางกันอยู่แล้วจะไปขึ้นเขาลงห้วยก็ไป เราไม่ไปเล่นเกมตามเขาหรอกเพราะว่าชีวิตเด็ก3 ขวบที่เสียชีวิต นะอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ไม่ใช่เป็นเกมที่จะต้องเอามาเล่นกัน ไม่ใช่เอาเกมที่จะมาเล่นเรตติ้งโฆษณาไม่ใช่เป็นเกมที่จะต้องเอามาล้างแค้นกันหรือเป็นเกมที่ นะ เอามาดิสเครดิตกันไม่จำเป็นนะ เราทำงานเราไม่เคยสนใจอยู่แล้ว นะถึงไม่มี ทนายคนนี้เขาก็ต้องไปจ้างทนายคนอื่นมา แต่การที่มีทนายคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหลุดคดีง่ายๆถ้าเกิดโดนอ่ะ มันไม่ใช่หมูเหมือนคดีอื่นๆนะครับต้องบอกเลย คดีนี้ อย่าลืมว่าถ้าตำรวจเนี่ย นะครับทำให้ศาลยกฟ้องได้เนี่ย นะ ก็เท่ากับตำรวจจับแพะ สังคมก็ต้องมองว่าตำรวจจับแพะ ดังนั้นคดีนี้ที่มันช้าเนี่ยเพราะตำรวจเขาทำงานละเอียดรอบคอบ นะเก็บรายละเอียดทุกเม็ด นะครับ ทั้งพยานบุคคลทั้งอะไรต่างๆส่วนเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ย ที่บอกว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยผมว่าไม่ใช่อะนะ มันมีประโยชน์ แต่มันจะมีประโยชน์เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ มันไม่ใช่เป็นตัวหลักตัวหลักคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ มันไม่ใช่เอาตรงนี้มาเป็นประเด็น นะ เดี๋ยว บางทีผมอาจจะปล่อยแชทหลุดสักชุดหนึ่งแล้วกัน พี่น้องประชาชนจะได้ตื่นเต้นหน่อยนะ เดี๋ยวขอเวลา ว่างๆเดี๋ยวจะ มือลั่นเอาแชทหลุดไปลงสัก ชุดหนึ่ง แล้วพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่าไอ้สื่อเอ้ยไอ้นะไอ้คนหัวโล้นเอ้ย นะไอ้ที่มันวางแผนกันเนี่ย มันคิดอะไรกับคดีชมพู่ นะครับ แล้วทำไมไอ้คนเนี้ย มันถึงมาทำคดีนะ ทำไมอีกคนนะมันถึงจ้างไอ้นี่ทิ้งอีกคนนึงไป มันเป็นเกมนะมันเป็นเกมที่มีการวางแผนกัน นะไม่ใช่อยู่ๆจะไปตอนดึกๆดื่นๆจะไปคุยกันสัพเพเหระ มันมีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอน เล่นรับลูกกันโดยเอาศพเด็กอายุ3 ขวบมาเป็นเกม ไอ้พวกนี้คือพวกจันไรทั้งนั้น นะ อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ นะครับอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น ความลับไม่มีในโลก สำหรับโลกยุคใหม่ใน สื่อสารปัจจุบัน นะครับ นะ เวลาผมอ่านเนี่ยผมจะต้องถอดแว่นนิดนึง คือต้องบอกเลยครับว่า คดีชมพู่เนี่ย ท่านผบ.ตร.เนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย ตั้งใจทำคดีอย่างมาก แกเก็บรายละเอียดทุกเม็ด แกสั่งการอะไรต่างๆมาเนี้ย นะ ถ้าที่ผมรู้จักทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ย ทุกคนเนี่ย นะครับทำงานอย่างหนัก แล้วก็ ใช้เวลาอดทน นะยอมให้โดนด่า เหมือนคดีครูจอมทรัพย์แหละ คือยอมให้โดนด่า ยอมให้ประชาชนด่ายอมให้สื่อมวลชน ที่ นะ ที่ต้องการเลื่อยขาเก้าอี้แกก็ ออกมาด่าทุกวัน นะผมถามว่าไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากจับคนร้าย แต่ถ้าจับแล้วมันหลุด ทุกคนก็ต้องบอกว่านี่ไงจับแพะเห็นไหม นี่ไงจับแพะ เนี่ยเขาถึงต้องทำสำนวนให้รัดกุมให้ละเอียดรอบคอบจนเขามั่นใจแล้วถึงเขาจึงขอศาลออกหมายจับ ไม่ใช่อยู่ๆนะครับ จะไปจับเขาเลยโดยไม่มีหลักฐานอะไรและทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้อง นะครับ นะหรือศาลยกฟ้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องดูดิเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ นะครับ เขาทำละเอียด จนกระทั่งครูจอมทรัพย์กับพวก นะทั้งพยานบุคคล ทั้งอะไรทุกอย่างนะ ดิ้นไม่หลุดเห็นไหม จนถึงตอนนี้อยู่ระหว่างศาลฎีกา นะ คนที่ไปนั่งแถลงด้วยเขาเททิ้งไปแล้ว นะครับผมบอกให้รู้เลยว่า คนที่ไปนั่งแถลงข่าวเนี่ยเขาเททิ้งไปแล้ว นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อดทนใจรอนิดนึง เชื่อยังไงก็โดนแน่เทวดานางฟ้า นะ คนออกมาแฉเยอะแม่เรารู้ลึกหนาบางดีตั้งแต่เขาสมัยเขาอยู่โรงงานไก่บางพีแล้วนะ อยู่โรงงานไก่บางพีสมุทรปราการแถวบ้านผมทำไมผมจะไม่รู้ เขามีพฤติกรรมยังไงมีนิสัยยังไง เรารู้อยู่แล้ว นะ อย่าลืมเนี่ยเขาเคยอยู่ฝั่ง สมุทรปราการมาก่อนทำไมเราจะไม่รู้นะ ว่าเขามีนิสัยยังไง เงินที่ได้ไปเนี่ยโอ้โหเกิน10 ล้านแน่นอน กูดูเงินสดดิ นะเงินสดที่เขาให้กันนะเท่าไหร่ นะครับ และที่เข้าบัญชีเนี่ย มีกี่บัญชีทุกคนรู้ไหมไม่มีใครรู้ นะครับไม่มีใครรู้หรอกนะ ดังนั้นเนี่ย คนที่ไม่มีฝาบ้านเนี่ยอยู่ๆรวยพริบตาเนี่ย นะ รอดูแล้วกัน ผมมั่นใจอยู่แล้ว ไม่เกินวาเลนไทน์หรอกผมเชื่อว่าหวยต้องออก นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงปตส.แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกับทาง รองผู้การ ที่จะมารับเรื่องในการดำเนินคดี นะครับเกี่ยวกับ คนที่บุกรุกป่าสงวนในการสร้างพญานาคนะครับ แล้วผมเชื่อว่าพญานาคเนี่ยสร้างไม่เสร็จหรอก นะเพราะว่า เกตมันเยอะ ดังนั้นเนี่ย คงไม่ได้มีเวลาที่จะต้องให้สร้างจนเสร็จ นะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ของดงหลวงเนี่ยคดีจอมทรัพย์มาผมก็รู้ ผมรู้เทคนิคอยู่แล้วในการที่จะต้อง ดำเนินคดีกับ พวกนี้ในเรื่องของการบุกรุกป่ายังไง นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องคดีของป่าไม้อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้น รอนิดนึงนะครับ นะ เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันนะครับ ทุ่มครึ่ง นะ